ฮึบฮึบตกรอบนี่
โอ้ตก
โอ้ยค่อยค่อยค่อยแม่อินฮึบฮึบฮึบ ฮึบมึงเนี่ยหมอนี่กับมึงเนี่ยแม่นสิน้อยหน้าวะ แม่นสิน้อยหน้า
แล้วมาเนาะ
โอ้ย
ที่รถมาหกเดือน
เออสิรถพอเพื่อนมาแขกว่ะ
ชื่ออะไรนี่ ของวินบ่อนี่อ่ะทุกกันทุกกันทุกเธอกันเออ จุ๊บ จุ๊บแม่อยากได้นะจุ๊บเธอแพงเธอกันเธอกันจุ๊บกัน
เออเออเออหยิกคอใจเนี่ย ตื่นเต้นกว่าน้องอีก
ตายตายตาย
พอแขกหนีเนี่ยพอแขก หนีได้พอแขกว่ะ
เพชรแต่บ้านเอาไว้
บ่เพชรหรอก
สบายดีไหมตุ้ยเนี่ย
สบายดีตุ้ย โดยสลินไม่ได้สนใจหรอกสลินนะ ข้าวชุกเลยบ่ โอเคคงกินได้ซะแล้วแหละ ประเด็กอ่ะอินบ่อหนึ่งก็ได้พี่น้องเลยป้าเบรกช้างมานะ จ้ะ เออเอาตามมาลองม่วงกับของดีเด้อว่า ระวังเลยตุ้ยได้ถือหัวตุ้ยนะ
เออ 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 เพื่อนก่อน เอาขึ้นมาบนน้ำโลก
ปึ๊บ อ่าเสือเพิ่น เออโถ อืมว่าหลายเรื่องนะ
กุ้งวันนี้แหละ
อยากเลือกอีกดิ
ถามมือชื่อก็ไม่ได้เลือกหรอก
ตุโกนนะลงมากับพวกนึงให้เพิ่น
แจกคือกันบ่สิดอก
ยาวยาวจังสิขึ้นตอนไรเลย
ได้แล้วนะเพิ่น
ได้แล้ว
น้ำเพิ่งเขาอามเจ้าตะกี้ยังอยู่ได้แต่ปีสองปีที่แล้ว
ทำไม เสียงเงิน
โอ้ยกินเถิน
เฮ้ยยัง
ยาอะไรกัน
เออไปแล้ว เนาะจะเป็นไรช่าง อยู่เหงาเหงาอยู่เนาะ
มะม่วงไข่ไปบ้านไหน
เออเอาไปป้อนน้องเลย ป้อน
บายเกลือให้ลิ้นน้ำแน่
เอาของลิ้นอยู่ ใส่ที่ดีเลยอ่ะ
ไปหมุนผ้าเหี่ยวไว้นี่เด้อ
แม่นนะ
คุณมาชิลี่แกติดหัวบ่
นี่เครียดมันหนาวตามันนอนอยู่เลย
ผู้ปากจริง
จักฉาผัวเคยคอมเพลนนี่บ่
ตอบเลย
ฮะบ่ตอบเลย
ปันไปใหญ่มันนั่น
ประเด็กไปได้นี่เนาะตุ๊ไปไกลไปไกลมามาโลดเรือนนี่แหละพี่น้องเว้ย
เออประเด็กนั่นนี่นั่น
อ๋อเป็นทางอยู่พี่น่ะ คือสีแดงๆเนาะตุ้ยเนาะ
แดงก็มีดำก็มี
เชื่อจ้ำเข่าไปจักออกแนวแดงๆนี่
เออจำข่าวก็ได้
เฮือนนี่สำหรับ ตุเฮ็ดปลาแดกเด้อ <laughs> ตุตุปลาแดกเด้อเด้อนี่พี่น้องกับผมมีปุกนั่นมาปุกนี่
อ่า ว่าอยากได้กินเลี้ยง ว่าอยากได้กินเมี่ยงก็เอาซ้ำกินเมี่ยงใส่น้ำ
นี่นะ เอ้าอันนี้มันยังคือคืออาปากไปเถอะ
เออพอตู้นั่นนี่
นี่ก็แม่นบ่ในกระสอบดำๆนี่กะ
แมนบ่ได้หลาย
เออจักแล้ววันนี้จักคลังสมบัติได้ได้วันนี้ จักคลังสมบัติไม่ตุ้ยแล้ว มามือหน้าสิบ่แว่เฮือนนั่นนะ <laughs> แม่หนีเลย เออเอานี่เลย
อ้าวขึ้นมันตัวนี้นั่น
เป็นยังไง
ขึ้นบึ้งหูดังนั่น
มึงค่ะ
แม่
เลย
นี่เลย
แม่
โอ้ยคนตกใจเลยว่าจะชิลง <laughs> เอ้ยอ้าวพี่น้องเลยเนาะ
ต้องเข้าพูด
เปิดคลิปมามือนี่ ไปรับสาวตาดำมา จะมาหาแม่ตุ้ยเลย
แม่ตัวใจ
นึกห่วงกินอยู่แถวนี้เนาะโอ้เจ้านี่เนาะเอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปแกะยาดุมปะลงไปแกะยาดุมปะ ไป
แม่ยิงเตะ
เอา เฮ็ดไรก่อน
สบายด
สบายีดีอู้
สบายด
หัวีใจ เอาพี่น้องเนาะทักทายสบายดีรอบค่ำเด้อ
พากันลงมาพี่ก้อนบัดนี้
ให้ว่าจันมาหาแม่แล้วก่อน <laughs> แล้วไปเสียปูนหลายมือแม่แล้วก็คิดฮอดลูกลูกก็คิดฮอดแม่
อืม
เอา หาแต่เมียแหละกับได้เลยเนาะแม่น้ำได้ปะ ไป
ไปลูกมาลูกมา
ลงมาลูกใช้เกิบนะ ลงมาลูกใช้เกิบเจ้าเด้เกิบเจ้าอยู่ทางหลังไปเอาก่อนไปเอาก่อนไปเอาก่อนไปเดี๋ยวแม่เปิดให้ทางนั้น
จ้าเอาให้
บ่ต้าเอาให้บ่ได้เดี๋ยวแม่เปิดให้ทางนี้ไปลูกไป ไปจะได้ยังมาให้น้องวินเนี่ยไปเด้อ ได้ยังนะมาให้น้องวินนะ
รถรถ
นี่
โทนี่ก็ไม่รถ
โอ้ยเอากระตุกไปบ่อน้ำมาเนาะ
แม่ที่มีรถให้น้องกับโทริน
ฮึ
ที่ที่หายมีน้องรถ
โน
ตัดเทอริน
บอกกับหนากับดังไปลงมา
ตัดเทอริน
จ้า
ตัดเทอริน
ใช้เบิ่ง เนี่ยเติมของมาเพิ่มอีกหน่อยนึงพี่น้องพากันจัดห้านะรถของบางซ้ำ ก็เลยจัดเติมมาอีกน้อยนึง ใช้เกิบเคลียร์ลงให้ลูกนะนะพ่อ ทางเจ้า
แม่อยากขี่รถไปอ่ะ
ไปลูกไปเอาเกินพ่อกันไป
ขี่รถใครอ่ะ
อู้หู ไปพี่น้องอ๋อบรรยากาศดีแท้นี่เนาะ ลงมาให้พ่อจัน
ได้ปะ
สำละให้พ่อแขกก่อน ยังบ่เพียงคักบ่ เพราะละบดเงินนะมาไวนะ ดินเพิ่นกำลังน้อยๆนึงได้นี่
น้ำท่วมเราแล้ว
อืม น้ำลดว่ะ
ต้องให้มันสูง
สูงแบบเพียงกันนะ
มันต้องเพียงเลย
บ่ว่าพอกันโดพอกันโดไปทางนั้นบ่ไหวบ่ไปทางนี้ทางนี้ มันมันอันนั้นได้เหรอเสมอขั้นได้เหรอ
เก่าแล้ว
บ่อ้างดอกมันก็ไหลไปนี่ดิ ไป เดี๋ยวจังมาเบิ่ง พี่เพิ่นทุ่ม ลูก เดี๋ยวไปมานะ
เอาไปดูนะ
ผู้แม่เพิ่นมาเลยนะปะเตอร์ วินอยู่หน้าบ่สมอยสมีอยู่ โอ้ยขึ้นบักตานี่กินก็เท่าน่ะ ตาลเด้ <laughs> เอานะมาแก้แล้วมาใหญ่นึงน่ะ โอ้เพิ่นได้รถน้อยมาฝากน้องเพิ่น จะไพ่เหี่ยวดิน จะไพ่จ้ะ <laughs> พวกนี้มันก็เต้นดังๆ ชื่อรถมาให้ผู้ใดน้องเพิ่นกะ เอื้อยเพิ่นกะเนาะ ผู้ มันก็ห้องของมัน เออ
นี่นะเอ๋วใช่ไหม
ฮัลโหลฮัลโหล วินนึกว่าบ่อยู่ก็จะม้อยอยู่ ฮึบฮึบตกรอบนี่
มึงในหัวสัตว์
โอ้ย ค่อยค่อยค่อยๆแม่อินฮึบฮึบฮึบ
มา มา
ฮึบมึงเนี่ยหมอนี่กับมึงเนี่ยแม่นสิน้อยหน้าวะ
หลายแท้อันนี้
แม่นสิน้อยหน้า
จะมาเนาะ
โอ้ย
ที่รถมาหกเดือน
อ่าซื้อให้ไผอันนี้
เออ สิรถพอเพื่อนมาแขกว่ะ
เอาซื้อให้ไผอันนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ของวินบ่อนี่อ่ะทุกกันทุกกันทุกเธอกันเออจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บกัน จุ๊บแม่อยากได้นะไปจุ๊บเธอแพงก็เธอกันเธอกันจุ๊บกัน
เออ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 หยิกคอใส่เนี่ย เอื้อยเพิ่นก็ได้
อ๋อผมจะบอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สบายดีเด้
สบายด
อป้าลุงี
ไป
มึงในหิว หิวเสือน้องนะ
เอามาใช้ได้รถแค่น่ะเอามาใช้ได้รถแค่น่ะ
เอาทำเดียว อ่ะ
เด้อ
มึงในทำอย่างนั้น
มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย วินวินขี่พาไปวิน
เอาเม็ดบาทนี้เอา
เฮ็ดได้ว่าหัวเขียวเด้อเฮ้ยน่ะหัวละผากเพิ่น
เรียกเพื่อนอาแก้ให้นี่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 
วิน สิได้สั่งมาเพื่องเด็กเด้อบัดนี้
ตื่นเต้นกว่าน้องอีกแล้ว
ตื่นเต้นกว่าน้องอีก
ตายตายตาย
พอแขกหนีเนี่ยพอแขก
นี่เขาแค่โป๊กกัน
หนีได้พอแขกว่า
ได้บ้างอ่ะลูกนี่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 
ไม่ได้เพชรแต่ว่านะเว้ย
บ่เพชรหรอก
ป้า
สบายดีไหมตุ้ยเนี่ย
เออ
สบายดีตุ้ย
สบายด
โดี ยสลินไม่ได้สนใจหรอกสลินนะ ข้าวชุกเลยบ่
ข้าวซุป
โอเคคงกินได้ซะแล้วแหละ
มีเนี่ยกิน
นั่นลืมแบกเตาไว้เลย พอเอ้ยแบกเตามาเด้อ
นี่ก็ยันว่า
พอก่อนลูกค่อยๆเห็นน้อง
อันเชื้อดินบ่กิน
สบายด
ปองสามีโตต้มสิแจ่ว
คือซื้อลายได้ดินนี่
เอ้าบักหนึ่งอยากได้อีหนึ่งก็อยากได้วะ
อ่าเด้อแม่พวกนี้
หน้าแม่บักกะดีเลย
ลืมหมดตัวเรืองแล้วบาทนี่
เออ
มันเบาเนาะ
อาหารดีแล้วว่าสิเอาตัวเรืองเนาะคือคุณคุณว่าของวินในสีเรืองนะวะ
แม่นเป็นสีเดือง
วินพ่อตัวบอกจะเทือป้าออกให้รถ
จะบาทเนาะ
ดินดิน
เออว่าอ้างไปอ้างมาซื้อ
นี่มาสู้แม่กินนี่
เห็นบอกอ้างป้าดิ
เอาลูกค่อยๆลูกค่อยๆค่อย
นี่เลยเจอดิน
มันกดได้บ่ดินน่ะ
มันมีทานค่ะบ่มีทานใส่เฮ้ยนะมันเอาออกบ่ได้
กินมาให้กินนี่เอานะ อันน่าอันมี
เออผูไม่ตุ้ยเอามักสลีมาให้กิน
ไม่บอก
โอ้ยมาเหยียบตีนป้า โอ้ยดีชักชัก
ได้รถใหม่เหยียบตีนป้าก็ทึกดิ
เนี่ยรถไฟออกรถไฟเออ
ลิ้นเอิญบอกพอเอาตามให้ตุ้ยโดกตามหลังรถอ่ะ
ตามนั้น ตุ้ยว่าพอน้องเจอชาตินี้แหละนี่
เออ
ไปแล้วว่าไปถ่ายคลิปพอเดือนได้ออกรถแล้วอ่ะ
เออ
ขี่ทะเลมาอะไร
เยอะอ่ะ
สัตว์เก่งติ
มันก็ใช้มันก็ชื่อหันแล้ว
สักเก่งเลย
เออ วิน วิน
เขาได้ปลา
วิน
แรกก็ลอกมากิน
แล้วข้างอันลุงจอยที่ได้อ่ะ
เฮ้ยลูกมันแตกนะฮะ
ได้แล้วรถ
งามบ่นี่
เขาจึงเขา
อันลุงจอยแล้ว
งามบ่
ให้เพื่อนเนื้อ
ทูป้าก่อนทูป้างามๆก่อน
เขาลอกมา
ดูป้าได้ดูนะ
ทูป้างามๆก่อนสะ
ขอบใจป้าแน่ป้าได้ซื้อให้นะ
ไว้ บอกให้ป้าถือหวยแม่งขันจะได้ยังคันใหญ่นะ
ถึงได้หกตัวแล้วป้าสิเหรอป้าไม่ได้สาม
ไม่ได้เคยซื้อ
ไม่ได้ชื่อจะ
ตัว
ไม่ได้เคยซื้อ
อยากชื่อดิ
ไม่ไม่ตุ้ยมาเตอร์แล้วมาเอาปลาแดกน้ำแดงมาขอปลาแดกน้ำแดง
เออคุณนายเนี่ย
ใช้กระปุกนะ นี่
เว้นนี่พอน้องอินเตอร์มันกินน้ำเหล้านั้นมาถ้วยนึง
นี่ โอ้ฉันกินเบิร์ดจักตุ้ย
ยังพูดไม่
บ่แล้วเหรอ
อืมอันว่าอัน
ว่าบ่ได้สีผู้บ่
กับบริเบิดดอก
อืมจงไว้ให้อยู่บ่
ลงมาอยู่
นะคันมากินเบิร์ดเนี่ยมันเมื่อให้หัวพอเจออีกเนี่ย
เอาตัวดำเอาเอาเอาตัวมินบ่คือบ่เอาตัวมิน
เอาตัวนั้นก็ได้นะงามอยู่ตัวนั้นค่ะ
เอาตัวกินชมมาได้
เออ
อืมเพิ่นมีรุ่นจำจำเข่าอีกได้เพิ่นนะ
นี่แบบ
มีหลายรุ่น
เออเจ้าข่าวมีกระตังหาก
อืมมีหลายรุ่น
แม่นี่พอน้องอินเตอร์ก็แม่
พอได้จ้ำอยู่ในเมืองน่ะ
เออ
อินเตอร์
เดี๋ยวๆเอาขนมไปตุ้ยเดี๋ยว
พอน้องอินเตอร์นั้นล่างล่างมุกเพิ่น
พอดีพระบัวเบิดจุกหนึ่ง
เนี่ยกวนกินของเรานะ
จุกหนึ่งแล้วก็แล้วก็เป็นจุกหนึ่งของเรา
อ่ะให้ตุ้ยเนาะให้ตุ้ยนะ
เบิดจุกหนึ่งเนี่ย
ขนาดมาได้เลย
หัวใจดิ้นอยู่เลยเละเลยหัวใจดิ้นนะเอาติดให้ตุ้ยนะไปเอาออกติดให้ตุ้ยนะอ่ะ
ว่า มาว่าสิมาหาไม่คือไม่ตุ้ยกินเพิ่นว่านะ
ให้ตุ้ยนะ
มาเพนเพิ่นน่ะ
ใช่น้องใหม่เลย
โอ้กด
จะไปซื้อเครื่อง
ติดให้ตุ้ยนะติดติดแก้มให้ตุ้ยนะ
เนี่ย มาแต่ไทยนี่
ไม่ห้องตลาด
ติดแก้มให้ตุ้ยนะ
ไม่ไม่ให้แม่ดีกว่าอันนี้เบิ่งฮะยั่ว
ไม่
ติดแก้มให้น้องวินน้ำ
ยั่ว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 
น่ะ
อืมทางนี้ก็ยวกเด้อมึงเนี่ย
ยั่ว
มักสีได้วินงามบ่งามบ่ งามบ่บอกป้าก่อนงามบ่
แม่มาสีผู้เลย
โอ้ยได้สั่งมา
เอ้ยมาสีผู้ใส่ตัวนี้กันใส่ตัวนี้
เออมักสีชมพู
ยั่วยั่ว
<laughs> เอาจะติดแก้มให้น้องเลยเด้อ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อให้มีใจเรื่องเดือด
แก้ม เหยียบตีนด้วยได้ดุ
พอแค่จนเหนียววะไอ้จนนี้วะพอแค่นะเรายาก
ขึ้นมาเงินขึ้นมาเด้อ เด้อ
ข้างในมันจืดบ่
ดิน
ทาทุได้ไหมดิ
ให้เจ้าใจมองมองคือแก้วหน่วยคำเด้อเจ้าซื้อขนมมาให้
บอกว่าขนาดขนมกล่องน้อยๆยังได้ชำนี่ว่าคันเตาน้อยใหญ่ๆนั่นนี่จะได้กูนี้
ดิน ดิน
ทำสิแบบ
ขาวแล้ว
เงินคำบ่ให้ขาดเกินทางไส้เด้
เมื่อจะ
เอ
อ
สาธุ
อสาธุจ้ะ
มึงแน่สาธุเลยทางนี้ว่าวินเอาบ่ได้
สุขางอลังมันยืนมันยืนเด้อ ท่านมาเช้าได้ข่าวมาแรงเด้
กินบ่สิแต่งให้
สาธุ
อ
กินแล้วขนาดนี้แหละ
เอาขนมมาให้แล้วมีคำไหลเข่าเด้อ
คือประถามป้า
บ่กินได้กะยา
ตอนเช้าเด้อ
ได้แม่ตัวได้เบรกคือเท่าไหร่
โอเคโอเค
เรื่องเอาตารางพอได้หา
เพิ่นอยากกินแกงแก้วที่เพิ่นกิน
ให้งามกันจะให้งามกัน
เออแจ้งอันอันนี้นะ
จ้า
เออเจ้าเอาไว้นี่แหละ
เดี๋ยวมันตามน้องก็ดูเด้อกินแจ่วว่ามาสาถ่ายกินแจ่วก่อนสาพี่น้องเลย
ไปปิ้นมา
เป็น
เพิ่นหักบ่มีนั่นน่ะ
นึงมาจับเกลือแล้วน่ะ
อืม
เพิ่นหักบ่มีได้ลูกอ่ะ เอานี่สิลงไปหาเอาไว้ให้
โอ้เพิ่นได้กินแตงปลาแดกอาอินบ่อหนึ่งก็ได้พี่น้องเลยป้าเบรกช้างมานะ จ้ะ เออเอาตามมาลองม่วงกับของดีเด้อว่า เออระวังนะตุ้ยได้ถือหัวตุ้ยนะ
เอ้า เอ้าได้เลยเออ มา มากับเด็ก
ก่อน
เด้อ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 
โอ้โหโอ้โหหลังเอา ขึ้นมาบนเอาขึ้นมาบนน้ำโลก
ฮึบ อ่าเสือเพิ่น เออโถ
ทำไมไง
อันนั้นแซ่บปลาชื่อมื้อนั้นเนาะแซ่บอันนั้นเนาะ
อะไร
อันเจ้าแกงมื้อนั้น
อ่านว่ามันต้องเป็นน้ำข้นแกงแซ่บในแหละตุ้ย
แม่นฮะ
แซ่บบ่ตุ้ยมื้อนั้นน่ะ
แซ่บ
อ่าน
ไปเด้อบัดนี้เดี๋ยวบอกว่า
เออแกงเด้อบัดนี้เด้อ
บ่วันนี้แกงเหล้าอันมื้อนี้แกงตาวมื้อนั้นเฮาแกงเหล้า
สาวแซ่บแล้วนะ
เออเออ
พี่นี่ไงเฒ่า
ร้านมื้อนั้นน่ะแกงน่ะเพิ่นเด้อ ร้านแล้วก็มีเฮ็ดกระตุ้นกระติ้น
กินไหมมักซิดี
ยาได้ดูมื้อเช้ามาเพิ่นแกงใกล้บ่ตัวนะ
ถ้ากินแตงแก้วแล้วมาอินนะอินแตงแก้วอยู่
เอ้า
น่าที่เขา
เดี๋ยวนี้
เจียวปลาแดกม่วง ตุ้ยสิไปไส
เอามาดูกับไปไหนหมดตู้
ปลาแดกอยู่ไส เออเอออยู่ตูบน้อยพูดอ่านั่นเฮือนปลาแดกเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เฮือนคนอันนี้นะ เออ
มื้อนั้นก็ตู้โกตู้โกน
อืมมาปาเตอร์ทอนของกันนะปาเตอร์ ให้เอาเตอร์
ได้จะแกงหน่อไม้เวียนนี่มาเวียนนี่ว่าจะไปหาหน่อไม้
น้องใหม่คือบ่บอกอันพอน้องอินเตอร์มาแต่ซิโปนคนสิดอก
เพิ่นเว้าอยู่
ผัวไปซิโปนอยู่คือว่าหายแล้วซื้อมา
เพิ่นไปหาได้ไปแล้วได้ไม่ตู้เช้าว่ามาได้โดนลูกเพิ่นให้กินเพอน้ำก็บ่ได้
อืม
มันเฮาบ่นอนเฮ็ดอยู่นี่ยังไงนั่นโดดลงทางนี้เด้
เอาแพ้เอา
เอาบ่กินมาแล้ว
ยัง
กินมะม่วงมากินไหม
สิบ่ฮ้อนท้องบ่
เอาว่าจะกินข้าวอะ
เนี่ยกินข้าวก็มีบ่ได้อุ่นใส่เบิด
กินข้าวเพิ่นตามมะม่วงให้กินนะเขาว่ากินท้องเสียกันเช้า
รับกินกันว่าแกงกัน พากันกินสามคนแกงกะโลกนะ แซ่บหน้าหมูแดงใส่
ก็หาตื่นมาหนึ่งข่าวก็เห็นแต่คนมันมีอย่างเด้มันเห็นอย่างเด้มาหาตู้เห็นบือพาที่กับเห็น
แล้วอยู่ใช่ใช่บ่ได้ เอาน่ะใส่
ต้องฟิต
จ้อย
อยากจะช่องแข็งแบบเบิ่งเอาไปฝืนเบิ่งช่องพิษ
ผู้หากินก็หากินบ่ทั่ววะ
เนาะ
เนาะ
คิดว่าใช้ช่องพิษช่องแข็งเนาะ
นั่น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 
อันหาปืน
บ่กินบ่
แล้วว่าบ่มีผู้เฮ็ดชูกินแล้วว่ะเอามาชูมีตุ้ย มีตุ้ย
เห็นมักชลีอะ
มากัน แซ่บได้เนาะ
ถึกตายลูกอย่าเห็นแห้ง
แล้วก็ไปหาเด้อมันยังบ่ตื่น
เอาหมูแดง แกงใส่หมูแดง
จักแล้วเดี๋ยวบ่นั่นกะ ผัวกันสิไปเลยเฮ้ย ตัวเฮ็ดให้ผัวกันไปก็ว่าจังมานะ โย่ มะม่วงกับห่วงคือไปช่างนี่
นี่บ่ดุตอนได้สีนี่ได้ของเรา
ลองกินปุ๊บนี่นะ
เออ
เอากว่าปิดมาหาหน่วยนำเนี่ยจะคนนี่จะมาหาหน่วยก็ให้เนี่ย
ต้นนั้น
หาเงินไม่ได้ผ่านเพิ่น
เงี้ยกว่า เสียงไว้ว่ะ
มันร่นนะกองพูดนี่
อืม
ต้นนั้นอยู่มือกระถ
อันมือคูณได้น้อยนะได้อยู่มือคูณ
เอามาพี่บัตเตอร์ย่านเขาอันคีอูชน
เออเอามาทางเงิน ยายแม่เพิ่นพี่
เอาว่าว่า
มา
ยาแม่ ยาแม่พนะ แต่ว่าค่ะ
ที่มันเลิกอันนี้
ได้เพิ่นว่าละละเลย ไม่ตุ้ยกับห้องลูกค้ายาแม่ได้บ่
แม่พญา
แม่พญาเพิ่นน่ะแม่ย่านะแม่พญา ลูกไผ่ยาแม่ พญาปากแดงบ่พญาปากแดงว่าช่วงนั้นนะสัญญาเพิ่น
มาแล้วก็ช่อยเต็มถ้วยเต็มถ้วยแล้วก็ชวนให้เรากินนะคำพ่อเราบ่เป็นยังไง
เอามา
ก็จุกนะเวิร์ดโดด
มาพี่น้องเอ้ยเนาะกินสมม่วงรอบค่ำนะแม่ตุ้ยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเตามาแลกกับแจวมะม่วงน้ำเหล้าปะปะเตอร์
อ่าน
ปะเตอร์ได้ยังแค่มาแลกเราไปแดกเน่าแล้วนะ
มันบัตเตอร์นะมาคอกินชื่อนี่แหละบัตเตอร์นะคุณแม่บัตรอันทัวคุณมาจะหาเงินคุณแม่
เนี่ยอ่านมาแล้วสิบ้า
แรก
อืม
ซื้อไปอีก
อืมพูดไปอีก
ว่าว่ากันนะ
จุกจุกได้กระหอกมามามาได้กินจุกกะ
อืมพออินเตอร์ก็ได้กระหอกมาแกะแลกกินน้ำเหล้า เฮาก็ได้เตามาแลกกินน้ำเหล้า อย่าเด้อไปเตอร์เจ้าผัวจะมานั่นเลิศ
เพิ่นเอาใจ
แล้วปกติ มากินน้ำชื่อนี่แหละว่ะ
เอาบ่วงได้ไหมมาชวนเอาลูกนี่ บ่วงชวนกิน
กินได้ไม่เอากินคำคำคำเนาะ เรียกไว้นี่บ่อันใจจะไปตั้ง
เออกะเบ็ดนี่แหละ
อ่าก็แบบนี้ มีปิ๊กปุ๊กหน่อยนึงไป
ตัวน้อยนึงนั่นนั่นก็แซ่บแบบคนละอย่าง
แต่กินน้ำของฟรี อืมว่าหลายเรื่องนะ
นั่งกุ้งอันนี้แหละ
อยากเลือกอีกดิ
ถามมือชื่อก็ไม่ได้เลือกเนาะ
ตุโกนแล้วลงมากระปุกนึงให้เพิ่นมัน
แจกคือกันบ่สิดอก
ยาวเดี๋ยวยาวจะขึ้นตอนไรเลยเนี่ย
ได้บ่นะเพิ่น
ไปแล้ว
น้ำเพิ่งเขาอามเจ้าตะกี้ยังอยู่ได้แต่ปีสองปีที่แล้ว
ทำไม เสียงเงิน
โอ้ยกินเถิน
เฮ้ยยังอะไรกัน
เออไปแล้ว เนาะจะเป็นไรช่าง อยู่เหงาเหงาอยู่เนาะ
มะม่วงไข่พอน้องเตอ กินนะ
อืมมองใครกันป้าบ่
พาแล้วก็
เป็นอะไรพ่อ
สามคำเลยได้
น้ำผึ้งได้ไม่ใช่น้ำตาล
ปากไม่ตีงเลย
ใช่บ่หวานบ่
ไปร้านไหน
เออเอาไปป้อนน้องเลย ป้อน
บายเกลือให้ลิ้นน้ำแน่
เอาของลิ้นเลย
ใส่
ดีเลยอ่ะ
ไปหมุนผ้าเหี่ยวไว้นี่เด้อ
แม่นนะ
กินมาที่ก็ติดหัวบ่
นี่เครียดมันเงาตามันนอนอยู่เลย
ผู้ปากตี
จักขาผัวเคยคอมเพลนนี่บ่
บ่ตอบเลย
ฮึบ่ตอบเลย
ปันพายใหญ่เมื่อนั้นนะที่เอากระปุ้นมายายกินรถไฟบอกว่าบ่แซ่บเนาะไปก็บอกทุกคนว่าเจ็บเจ็บเจ็บหาบนหมอเขาไปกระปุ้นคนมา
ไปได้
จะเข้มไป
มีคำตอบเลยไผก็อยากกินน้ำเหล้าแบบนี้
เอาพี่น้องเลยเนาะหาบ่จันบ่บอกจักเทื่อ ใครจุ้ยบอกกินมั้งก่อนบ่
โอ้ยยมนึงเนี่ยลารับกินอะไรดีน้ำพอ
ยังได้บ่
ยัง
ยาแล้วหรอกหมายแล้วบอกกันยาคอยจักกันซาเลยเออ
ไปเลยนะ
อืม ฮะ
มาได้ที่ว่าหรือเค้กแขว
ไปเขียนตรงนู้นเลยไป
บอกคำเดียวเค้กแขว
<laughs> ซิงเขาไปตุ้ยมึงเนี่ยใช่ป่ะ
เอามาเอามา
เอายังน่ะ
เอากลับ
อืม โอ้มาเตรียมจองเตรียมกระปุกลงไปเลยพี่น้องเลย <laughs> ดูว่ากูนั่งดีๆบ่จัก อืมยากไปเลยละป่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้
กระปูกระปู
เอออันที่แล้วอันมาพอเจอกินเวียดนามก้างปูกับแก่เรียบได้โคตรว่าว่ะ
อืม อืม แกะพี่น้องเลย
ไปป่ะ ไปหน่อย
อืม แซ่บเนาะ แซ่บทำแมน กระเวยนิ้วมาหลัง
มักม่วงไข่ค่ะ
อืม
มันผสมให้หมดเลยนะ อืมนี่ค่ะ
ห้องชอบครับจอง มากว่าวิน
มักบ่วินมักคันไอวินมักคันสีพูได้
เออมากันสีชมพูอีกเอ้ยเอาสีชมพูได้เอาหายน้องวินน่ะสีเขียวแต่มันก็มักสีชมพูเลยว่าตาจะลูกเพิ่นโมเมนผู้หญิงมึงเนี่ย
นั่นดิ
ให้ก่อยว่าอยู่น้ำป่านั่น มีแต่มัดผมมีแต่แต่งหน้าให้มันสิได้
พอดูน้ำป่า
แต่ลูกเพิ่นน่ะปัดหน้าเองไง แต่ช่าง
เอามาถามลูกอะ
เดี๋ยวไปถามลูกกับลูกก็ใช้ได้ป้าได้ไผเห็นเนี่ยป้าสิได้ฉันช่างเหรอ
ใช่นี่ไม่ใช่
บ้านบ่
ไปคุดแม่งจี
อืมได้กินบ่แบบนี้เนาะ
การขึ้นยาว่า
เอาไปเกลือปะลูกเอาไปเกลือปะเอาไปมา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 อืม
การเจ้าว่ามีแกเคยบ่ไม่ขนมคนนี้
ไปหาก้านบ่ มันเนี่ยใบขามมันบริออน
แม่ขนมเกี๊ยวไปดูว่า มันใบ
คือแมงจีนบ่
เดือดเลย
อืมอืม คือแมงครับ
แล้วว่ายังไง
แล้วบอกมาลิ้นน้ำเปลกก้อนน่ะว่ะ วินมาตุ้ยให้จ้า เป็นไงนี่จะได้ยังบ่ตกเลย
เฮ้ย ว่าใช่เลย
ใช่ไหม
แต่เชฟใช่ได้ปลาเตอร์อยู่นอกกระปุกมาแต่เฮือน
ใช่ป่ะเนาะ
มาให้ไม่ตู้อีกตักให้นะ ไปช่วงปลาชิวมันไหลบ่
ทุกขาแล้วก่อนนะ
มันนี่กระพูเองอ่ะ
อืม
กระพูกับปลาคอ
เอา
มันโดนผ่าได้มันแห้งนะ
อืมเอาไป เออ
จุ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  จุ
หัว
เจ็บใช้เจ็บใช้มือน่ะบอกป้า
ให้ให้มือไปยังเจ็บหัวให้มือไปยัง
ให้ป้าบังด้วยให้ป้าบังด้วย
ยืดวะ
เป็นไปทาง
ป้าบังด้วย
เป็นยังลูก
เจ็บ
อืมเป็นยังแหละ
มันยังเห็ดอ่ะนี่
เออเอาเพิ่นเนี่ยเถอะ
อ่านะ มันเขียนคิวแม่
อืม
เพิ่นไปดินน้ำกระซ่าแม่เอากระซ่าแม่แขนอูให้น้องเจอรถพดลงมา เป็นนาง
บ่อันเขียนคิ้วมันคมแต่อันกันคิ้วบ่
อันการคิว
โอ้สะไปแต่ช่าง
แต่ว่ามันดุยแล้วแต่ว่ามันดุยแล้ว
ดูได้ยังเป็นบัตรยักษ์
บ่ได้ถึงว่าขันนั่นนะ
เนาะ บัตเตอร์เอามาให้ก่อยเลยอย่าลืม
อืมพง
อืม ตายวิน ดีแล้วปาดเส้นเอ็นตัวเองค่ะวิน
อืม
จัดเนาะ
เฮ้ยเลือดแปลงแล้วปะ
อย่าปอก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 แล้ว
ให้เลือดแปลงกินนะ
แต่ก็บ่เจ็บเลยยืนไม่แม่เบิ่ง
อ้างคือ
บัดเท่านั่นพี่เท่าแม่ใส่ผู้พยายามให้กว่า
ลงไปเบิ่งมันตื้อกับทาง เพื่อนประเด็กเพื่อนได้นี่นะอ๋อตุ๊ไปไกลไปไกลมามาโลดเรือนนี่แหละพี่น้องเว้ย
เออประเด็กนะอยู่นี่นั่น
อ๋อเป็นทางอยู่พี่นะ คือสีแดงๆเนาะตุ้ยเนาะ
แดงก็มีดำก็มี
เชื่อจ้ำเข่าไปจักออกแนวแดงๆนี่
เออจ้ำข้าวก็ได้
อ๋อเฮือนนี่สำหรับ ตู่เฮ็ดปลาแดกเด้อ <laughs> ตู่ตู่ปลาแดกเด้อเด้อนี่พี่น้องกับผมมีปุกนั่นมาปุกนี่
อ่า ว่าอยากได้กินเมียง
ม
ว่าอยากได้กินเมียงเอาซับกินเมียงใส่น้ำ
เอ้าอันนี้มันย่างคือคืออาปากไปเถอะ
เออพอตู้นั่น
นี่ก็แมนบอลนี่กระสอบดำๆนี่กะ
แมน
เออจักแล้ววันนี้จักคลังสมบัติได้ได้วันนี้ จักคลังสมบัติไม่ตุ้ยแล้ว มามือหน้าสิบ่แว่เฮือนนั่นนะ <laughs> แว่นี่เลย เออเอานี่เลย
ขึ้นมันตัวนี้นั่น
เป็นยังไง
ขึ้นบึ้งหูดังนั่น
มึงค่ะ อืม กวนก่อนตุ้ยน้ำมันอย่างนั้น เอาปนกันบ่ล่ะ
เอาปนกันแล้วมันจะกินเมี่ยง
อ้าถูก
นี่นะประเดกปลาใหญ่อย่างนี้นะใส่รถใส่กันนี่ เมื่อกินเมี่ยง
อืม สีออกดำๆตัวนี้
เออออกดำๆที่กินเมี่ยงตัวนี้นะ นั่นมันใส่ก่อน
แดงๆดำๆน้ำกันบาดพี่น้องเว้ย
ใส่กันโดด
เอ้ยมาเยี่ยมแม่ตุ้ยช่วงนี้ได้กินปลาเด็กปุ๊กเด้อพี่น้องเอ้ยปลาเด็กจ้ำเข่าก็มีปลาเด็กกินกับนั่นก็มี
นี่ มันอยากเป็นน้ำเนี่ยตัวนี้มันมันอัน
ตอนมันอยู่ก้น
เออมันจะเป็นนี่นะ
เพิบเพิบอ้าตัวหัวปลาคอวะนะ
ขึ้นมันเบิ่งกว่าขึ้นมันนะ
แค่ละตุ้ย
พอแล้วอยู่ดอก ที่ดมบ่หัวอัน
พอแล้ว
เอาตัวมุนนี่ได้
เออ
ขึ้นแต่หัวมันได้ว่าจะเอาตัวมุนขึ้นใส่ได้
บ่ได้มีจอกยาวอะ
นี่ ให้ขึ้น
เด้อเด้อ
เนาะ ที่ได้มันบ่เต็มบ่
จักแล้ว จีตรงนี้อืม
ได้ตัวมันนัวในนี่นะใช่
พอแล้วพอแล้วค่ะ
ขึ้นขึ้นมันสีแบบนี้นี่นะ
อืม
เมื่อเห็นแล้วก็รุ่นใส่กัน
ปะเตอร์กับพุกมาน้อยโพดเตอร์ โอ้ยตุ้ยเห็นแล้วพี่น้องเลย
เมื่อวานนี่อันอันนั้น
ปิดครับปิดไว้ค่ะ
เอ้ยน้องเอ้ยน้องของของพ่อแขกลูกหลานพ่อแขกขนาดน้องน้องของพ่อเจ้าเสียจ้อยแล้ว
ไปบ่เนี่ย
น้องของเพื่อเสียจ้อยแล้ววานนี่
เอานี่มัน
อืมเมื่อให้ปะเตอร์ขลุ่นใส่กันเด้อมันมีอันตูแดงอยู่รุ่มแน่
โดยโดยบอกให้เราผสมกัน ลูกไปใช้หันเออนั่งนู่นหันแล้วไปไกลไรมัดได้ค่ะ
มันอยากมินแน่ที่มินมินแน่มันจังหอมหอมมินมินแบบนี้แหละตัวนั้นนั่นตะข้ออันเจ้ากินนะอ่ะเพิ่นมามาจะใช้มันนี่คือสีมินมินตัวว่ะอ่ะเออเออไป
ลงมาที่ตู้ปะ
เออสิไปพูดได้ปะ
โอ้พี่น้องเลย
กินเด้อ
เอ้ยคักนะทางสมบัติได้เลย
ชิมกินทั้งเทิงน่ะเพิ่นเพิ่นปนกัน
โดยโดยขับใจตุ้ย
ตัวตัวรูปนั้นมันอยากสีแดงๆ
แล้วเราปนกันตัวดำกับตัวแดงปะเตอะจักเราแต่ว่ามันยังแซ่บเลยห้ามบินใช่ไหมห้าม
คนมันเฮ็ดหยังล่ะตุ้ย
ไหนกลัวเราให้ห้าเราอีกวะ
เอาจะกี่ปนกันให้หยังเขาจังมัน
ตัวดำดิ
เออ
ได้มันก็บ่แซ่บได้
มึงดู
แม่จอยปวดหัว
เออเอื้อไปเหี่ยวชื่อเลยบินนี่นะอันนี้มาเบิ่งให้ปลาดุกมือในหันมาทางนั้นนี่ตัวแดงอยู่ทั้งดุมตัวดำทั้งเทิงปนกัน
บุคคจำตัวนี้ดอกของมึงแล้ว
อืม
ตัวนี้คอยคอยไปตั้งที่ยังไม่ได้มีปลาแดกไรมี
บอก
ขอบใจได้
มีแต่กระปูนี่นะ
โดย โอ้คลังสมบัติแล้วพี่น้องเลยเอาเอา
ที่มันว่าจากตัวนี้นะ
ซิมแล้วได้หายแต่มันสิบนัวทำตัวนี้เดี๋ยวก่อนปะตัวนี้มันอยากนัว
เบิ่งเบิ่งมันตุ้ยกว่าตัวนี้ตัวนี้ตุ้ยมันมีกระปูด้วยป่ะ
อืมตัวนั้นก็มีกันกระปูนะตัวน้ำปลาเตอร์หายแต่ว่าบลายทำตัวนี้
เออมึงเนี่ยแต่ไหนก็ยากมักใจใจมักเรื่อง
อืม
อืมตุ้ยคือกันเลย
อืมกระปูแล้วน่ะ
คือแบบคือกันแต่คือ
เราต้องเมื่อปรุงไปหนอกมันนัวกันปะมึงไงน้องเชื่อว่ามินกับมิน
บัตรปรุงกับบัตรข้าวใส่พี่ที่ปรุง
ไปนัวใส่ยังไงมันนัวกันละปะ
จางเนาะ
เออ ไปซะพี่น้องเอ้ยลาเลยได้สบายดีได้ไหม
สบายดี
อย่าว่าอย่าว่าว่าว่าหมอมันมืดเดี๋ยวก่อนสิบาทนะ
แม่นได้คำเลยเนาะ
กับอยากกินคักๆแน่นะพี่น้องเอ้ยเนาะไปลาปลาลุงซ้ำนี่เด้อกินได้ปะเป็นน้ำมองมาแล้วอ่ะ
โอ้ย
ไปสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อตุ้ยเด้อมาเด้อผู้พี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่หม้อคืนมันน่ะ
แซ่บอยู่
แต่ก็บ่จักความเฮ็ดได้หิ
หมอตัวนี้